สวัสดีครับผมพอกันกับ บ่าวเอ็มเช่นเคยครับผม มาครับนานาครับออกไม้ครับผมวันนี้ออกไม้ ซอยสองนะครับผม ซอยสอง อ่างปลาไหลวิวเฮ้ยอ่างหนองปลาไหลนะครับผม อ่างหนองปลาไหลจังหวัดระยอง ครับอำเภอปลวกแดงนะครับผม นี่ครับ เรียนเชิญนะครับผม เหยื่ออันเก่าแล้วครับผมที่ผมมีไว้ครับผม วันนี้มีนาคีมาครับผม ครับ นาคีครับผมตัวซอยครับผม ซอยปลายกินไว้ครับผม นี่ครับ คนค่อนข้างที่จะร้ายครับผม มาคอยเบียดหน้าเพิ่นให้ลงน้ำครับผม นี่ครับ ครับต้องขอบคุณนานาเพิ่นลงหนาครับผมที่ให้ลงไม้ครับผม ใส่โล่เพิ่นครับขึ้นมาแล้วครับทางคุณครับ ของบ่าวเอ็มก็ กดสามครับได้มาสองหางครับ ครับปัดประท่านครับ บรรยากาศครับ ฝากแนะนำนะครับผมเบิ่งคลิปบ่าวเอ็มแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเอ็มนำนะครับผม นี่ครับของสาย คนค่อนข้างจะไลครับเลยคงไปมีอีกคนนะครับคนแน่นเปี้ยแล้วครับ ครับเหยื่อเก่าที่บ่าวเอ็ม เอามาแต่งใหม่นะครับผม แต่มาสองหางแล้วครับ ไม่แรกแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับนาเสาครับ นะครับ ไปครับ ครับลมแห้งครับลมแห้งครับนั่นนะ ครับผม นาคีครับผม นาคีสุดเด็ดครับผม ลมแห้งครับมันนี่คือฝนจะตกนี่ครับ หาคนนี่โอ้ หา ลมบอกว่า ไม่ต้องหรอก ลมแห้งครับผมตียาก มาแล้วครับนะอยู่ไก่กับเช่นนะครับผม นี่ครับผมหน้าที่ครับ โอ้มันหมุนหรอก หมุนมาก น้ำเป็ดหรือเปล่าโอ้ กุ้งวะนะ ไม่เลยครับ เอาขึ้นมาดูหน่อยครับ ตักก่อน ตักเราตัก ตักครับไม่ตัก โอ้บดติด
หลังลายขั้นหลังลาย
เนี่ย ดึงอันนี้ค่อยขึ้นนี่ไว้เนี่ยนะ
โพสไหม
เอามา ไปดูมาแล้วครับไปดูมาแล้ว โออยู่วะ โออยู่ครับผมลองดูกัน ดูดู โดขึ้นมาแล้วครับนั่นน่ะ ตัวปวนนะครับ ไอ้ก็ควร มาดูไลฟ์ครับอ่างนี้ครับ อ่างน้องปลาไหล
ไม่เอาเก็บหัวประจาน
เอาเบ็ดผสม ครับดอกงานในเบื่อครับบ่อยู่ ดอกมะพร้าวเลยครับผม ฮะ ไปดูครับ ไปดู
เอ็ม เอา ไปคลิป
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
นี่ครับ เอาตัวก่อกวนมาให้แล้วครับ
นี่ครับ ไม่ก่อกวนครับ ไอโดครับไอโดว่ามันในช็อตนะครับไอโดลังลาย นี่ครับผม
ใบสีเผาครับโอ้ดูฟันมัน
ใส่แขนใส่แขนครับ
ดูฟันมัน
นั่นครับ หาครับ หาครับหน่วยนี่ครับหน่วยก่อกวนครับ
มือก่อกวน เข้ามือนี่คมมากเลย
ปลากินเป็นช่วงครับผม นี่ครับผม นาคีครับโอโอเมก้า เก้า ครับ ไปสองใหม่แล้วครับ เดี๋ยวครับมีตัวเดี๋ยวเอาขึ้นไปบ้างครับ ครับผม มาแล้วครับผม เออเอาหลุดมือ นี่ครับผม ใส่งามครับผมประมาณห้าหกขีดครับผม ปลานิ่นครับ นายขี้เริ่มทำงานครับผมนายขี้ครับ นี่ครับ ปลาโดหลายตัวครับผมปลาโด เดี๋ยวครับ เดี๋ยวขึ้นมีตัวเดี๋ยวเอาขึ้นไปบ้างอีกครับผม นี่ครับสองหางติดๆครับผม สองหางติดๆเลยครับน้องนิ่นครับ มาเป็นปลาโดครับ ใส่งามนะครับผมใส่เนี่ย เกือบโลแล้วครับผม หกเจ็ดขีดครับผม แต้มที่สี่แล้วครับผมนี่ เดี๋ยวครับขึ้นไม่บางอีกขึ้นไม่เรื่อยครับ ครับผม มาตอนนั่งแรกนะครับผม บรรยากาศยามแรงครับคนเริ่มถอยไกลหมดแล้วครับผม เอาละครับ ท่าหนึ่งก็กดแล้วครับผม ครับ คนเริ่มห้างแล้วครับผมตอนแรก เราเองหมดถอยทับแล้วครับบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวส่งผลงานให้บ้างครับ นะครับ เอาคนมานั่งเล่นก็มีครับบรรยากาศ เดี๋ยวส่งผลงานหัวตาลบ่าวเอ็ม พ่วงนาคีนะครับผมมาเนี่ย พ่วงนาคีนะครับ โอเมก้าแปด นะครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยว ขยับกล้องแป๊บนึง นะครับ เดี๋ยวบ่าวเอ็มเอาขึ้นไปบ้างครับ โอ้ออกสามแล้ว เดี๋ยวหมดนะ โอ้ได้อยู่ ครับผม ได้อยู่ครับ ไปหางแต่ครับนินล้วนๆนะผม ครับผม ครับผม งานนะผม หลายหางอยู่ครับผม ใส่งามแล้วครับผม แก้มแดงเจ็ดขีดแปดขีดก็มีครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวจังไรก็เอาไว้พบพ้อในคลิปหน้านะครับผม ฝากน้ำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามบ่าว M น้ำนะครับผม ทางช่อง YouTube บ่าว M ฟิตชิ่งนะครับผมนี่ครับหน้าเพิ่นยังสู่ต่อครับผม นี่ครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม